นี่เป็นอุปกรณ์การทดลองนะครับที่เรียกว่าการวัดอัตราการไหล ผ่านอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ส่วนประกอบของมันก็จะมี ส่วนประกอบแรกนะครับ ตรงนี้ก็คือ ตัววัดอัตราการไหลนะ เราจะเห็น ตัวเลขบ่งบอก ครับตัวนี้หมายถึง อัตราการไหล ซึ่งหน่วยก็คือลิตรต่อนาทีนะครับลิตรต่อนาที ก็จะมีตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ 10 จนถึง 70 ลิตรต่อนาทีนะครับ โดยการปรับอัตราการไหลได้ที่วาล์วตัวนี้นะครับ ปรับอัตราการไหลที่วาล์วตัวนี้นะถ้าเราคลายออกอัตราการไหลก็จะมากขึ้นนะครับ สังเกตได้จาก ตัววัดนะครับ ตัววัดระดับมันจะค่อยๆสูงขึ้นตามที่เราปรับนะครับ น้ำนะครับ น้ำมันก็จะไหลไปตามอุปกรณ์ต่างๆนะครับ ตัวแรกก็คือ orifice ครับ orifice ตัวที่2ก็คือ เวนจูรี่ นะครับเวนจูรี่ ก็อุปกรณ์ต่างๆไปเรื่อยๆนะครับ ส่วน ความดันที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะผ่านท่อ อย่างเช่นเวนจูรี่ก็ผ่านท่อ2ท่อครับ2ท่อ มาที่อุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า มานอมิเตอร์นะครับมานอมิเตอร์เป็นหลอดแก้วครับใช้วัด ความดันโดยการวัดได้จากระดับน้ำนะครับ ระดับความสูงของน้ำ ซึ่งในที่นี้มีหลอดแก้วแล้วก็มี บรรทัดวัดความสูงนะครับบรรทัดวัดความสูง ซึ่งถ้าเราวัด orifice เราก็ต่อท่อจาก orifice นะครับมาที่มานอมิเตอร์ นะคู่ของ orifice นะก็จะมีอยู่2หลอด หลอดซ้ายและหลอดขวานะครับหลอดซ้ายและหลอดขวา ตอนนี้ที่ต่อไว้ก็คือหลอดซ้าย ต่อจากทางด้านเข้าของ orifice นะครับ หลอดทางด้านขวาก็คือต่อที่ทางออกของ orifice นะครับมันก็จะมีด้วยกันทั้งหมด ครับ3อุปกรณ์ที่เราจะทำการทดลอง นะครับ เมื่อปรับอัตราการไหลได้แล้วนะเราก็จะมาดูที่ระดับความสูงของน้ำตัวนี้ นะครับว่าความสูงที่แตกต่างกันขนาดไหน ส่วนตัวนี้นะครับ เป็นเกจวัดความดันที่เกิดขึ้นภายในระบบ นะ
ดันขึ้นมาแล้วให้เอาส่ำนี้
วาล์วตัวนี้ เป็นตัวปล่อยน้ำออกนะครับน้ำที่อยู่ในระบบนะที่ไหลเวียนสู่ระบบนะถ้าเราคลายออกนะครับหรือปล่อยให้น้ำไหลสะดวกจะไม่เกิดความดันขึ้นในระบบ นะแต่เมื่อไหร่ที่เรา หมุนปิดนะครับปิดทางออกนะคือให้น้ำเข้าแต่ว่าทางออกโดนปิดความดันในระบบก็จะเกิดขึ้น นะกรณีที่เราต้องการสร้างความดันในระบบ นะครับเราก็จะหมุนวาล์วตัวนี้แต่ในสภาวะปกติเราก็ปล่อยนะครับปล่อยเปิดวาล์วให้น้ำ ไหลสู่ถังระบายนะครับ แทงตัวนี้นะครับถังตัวนี้ เป็นตัววัดปริมาณน้ำนะครับปริมาณน้ำจริงๆนะที่ไหลออกมาจริงๆนะ ซึ่งระดับน้ำเนี่ยวัดได้จากตรงนี้นะครับตรงหลอดวัดตัวนี้นะ ระดับน้ำตัวนี้ นะครับเมื่อไหร่ที่เราต้องการวัด นะครับ เมื่อไหร่ที่เราต้องการวัดเราก็จะปิดรู นะครับ เราก็จะปิดรูระบายนะ พอปิดรูระบาย น้ำก็จะค้างอยู่บริเวณถังนะครับ เปิดสวิตช์เครื่อง ปรับอัตราการไหล เริ่มต้นที่ 10 ลิตรต่อนาทีนะครับ ดูระดับน้ำในมานอมิเตอร์นะครับระดับความสูงน้ำในมานอมิเตอร์สิ orifice เป็นเท่าไหร่
Orifice
เวนจูรี่เช็คแล้วใช่ไหม ดูที่การไหลของถังครับเริ่มจับเวลานะครับ เริ่มจับเวลา ที่ไหน ดูซิว่า1 นาทีจะ ระดับน้ำจะขึ้นกี่ลิตรนะครับ คราวนี้มาดูมาตรวัดการไหลนะครับ อีกคนนึงเริ่มจับนะครับ1 นาที นับมาตรวัดการไหล คราวนี้นะครับปรับอัตราการไหลเพิ่มขึ้นที่15 ลิตรต่อนาทีนะครับ พอปรับอัตราการไหลได้แล้วคราวนี้มาเช็คที่มานอมิเตอร์ใหม่นะครับ เช็คดูซิว่า orifice เท่าไหร่ ทางเข้าเท่านี้นะครับทางออก มีระดับความสูงเท่านี้ เวนจูรี่นะครับเช็คไปพร้อมกันเลยเวนจูรี่ เช็คได้เท่าไหร่แล้วบันทึกนะครับ บันทึกข้อมูลด้วยนะ บันทึกข้อมูลด้วย คราวนี้เคลียร์ถังนะครับเคลียร์ถังก่อนที่จะวัดใหม่ เคลียร์ให้ระดับน้ำมันลดลง อีกคนเตรียมจับเวลานะครับก็ปิด ถังนะครับปิดลงไปนะครับ แล้วรอให้ ระดับน้ำขึ้นนะครับแล้วก็จับเวลานะครับ ประมาณสัก1 นาทีนะ
อายเด้อายเด้อะไรกันได้
ให้มันได้เท่าไหร่
ได้เท่าไรได้เท่าไร
ได้8ได้8
5ขวาขวา ตัวต่อไปตัวต่อไป
ตัวนี้บ่ ตัวนี้ผ่านได้
ด้านซ้ายด้านซ้าย
84
มันได้จักนาทีเลย2 นาทีเบิ่ง2 นาทีมันได้จักลิตร เบิ่ง2 นาทีเอานาทีจักลิตรบาท
อ๋อที่ยุดเนาะคนเด้อ
นี่น้ำ
1 นาทีได้ลิตรนึงเลยเหรอ
2 นาที
พอแล้วว่าต้นแล้วเวลาไหมไม่พอ
จับขึ้นมาหนึ่ง
ไม่เดียว
น่าสับเอกเนาะเดี๋ยวตัวจับอยู่
เด้อเด้อตามไม่เลยบอก
ตามไม่เลย